ดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ป้ายรถเมล์ ของเกาหลีใต้ เดี๋ยวพามาดูสภาพ <laughs> แต่เขาอะตั้งใจสร้างมากนะ ดูครับ สร้างแบบหนักแน่นเลย แล้วก็ มีป้ายด้วย มีแบบดิจิตอลด้วยนะครับผมเนาะ มีแบบ real time เลย ว่าจะมาเวลาไหน เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นแล้วเนี่ย สิบห้านาที นี่ครับบรรยากาศ ก็คือป้ายนี้จะมีแค่สองคันเนี้ยที่ผ่าน นะครับ บรรยากาศตอนนี้ มีฝนอ่อยมาเล็กน้อย แล้วก็เย็นๆนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ผม มาลงจุดนี้ ก็เพราะว่า มาเยี่ยมชม อ่าพิพิธภัณฑ์ ของเซจง อยู่ตรงนี้ นี่ครับ ก็เลย เดินมา ลงหย่อนนี้นะ แล้วก็ <laughs> ลงหย่อนนี้ว่าลงป้ายนี้นะ ลงป้ายนี้เราเดินไป ชมแล้วก็เดินกลับมา แล้วขึ้นรถบัสเข้าสถานีรถไฟต่อ แล้วก็ไปกันละ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ